พ่อบุตรรถบ้านสวัสดีครับผม มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ ที่เก่าที่เดิมที่ร้านพ่อบุตร วันนี้ได้เจ้าไซโคน มาอีกหนึ่งลำนะครับ คันนี้เราขายกันถูกๆเหมือนเดิมนะครับ คันนี้เราขายอยู่ 35,000 บาทนะครับผม 35,000 ขอขายราคานี้เลย ขายตามสภาพนะครับ ไม่ได้เก็บงานอะไรให้นะครับ ใครคิดว่า จะซื้อรถคันนี้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ ก็ลอง ดูคลิปพิจารณาดูก่อนนะครับ คันนี้ภาษีไม่ขาดนะครับ ภาษีเดือนมีนา 68 นะครับ คันนี้ เครื่องเกียร์ดีนะครับ รถขับขี่ใช้งานได้ปกตินะครับ สีสัน โดยรวมก็พอดูได้นะครับ มีแตกบ้าง เนี่ยครับ มีแตก ยางหลังก็ยังดีอยู่นะครับ คัดซีสวยนะครับ คัดซีสวย ไม่มีผุไม่มีดามนะครับผม นี่ มีของแต่งที่รัดของให้ด้วย มี roll bar หลังให้ด้วยนะครับนี่ roll bar หลัง มีแม็กไลเนอร์ด้วยนะครับ มีแม็กไลเนอร์ด้วย ไฟท้ายสวยนะครับ ไม่มีแตก คันนี้มีแต่เล่มนะครับ ไม่มีชุดโอน เจ้าของเดิมซื้อมาไม่ได้โอน ทำชุดโอนหายก็ขายกันตามสภาพนะครับ ใครรับได้ก็จัดไปครับ ราคา 35,000 บาทนะครับผมราคานี้เลย เอาไปใช้เข้าไร่เข้าสวน คันนี้เป็นเครื่อง CD56 นะครับ พวงมาลัย power เลขเครื่องเลขคัสซีตรงหมดนะครับ ต่อภาษีพรบใช้งานได้ปกตินะครับผม ตอนเอามาทะเบียนขาดนะครับ แต่เราไปต่อภาษีให้เรียบร้อยแล้วนะครับ รถไม่มีติดอายัดไม่ติดอะไรทั้งสิ้นนะครับผม รถเอาไปใช้งานได้ปกตินะครับ ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ เล่มก็ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ นี่นะครับ mitsubishi cyclone ราคา 35,000 บาท เป็นเครื่องดีเซลนะครับผมเครื่องเดิมเลย เครื่อง CD56 นะครับ คันนี้แอร์เย็นนะครับ คันนี้แอร์เย็น แอร์เย็น นี่นะครับ พวงมาลัยก็ประมาณนี้นะครับ คอนโซล คันนี้เป็นปี 93 นะครับ ไซโคนตัวนี้ปี 93 คอนโซลสวยนะครับ ช่องแอร์ก็สวยนะ พวงมาลัย ไอ้ตรงปิดตรงนี้ไม่มีนะครับ <coughs> นะครับ <coughs> ช่องแอร์สวยหมดเลย คอนโซลก็สวยนะครับ ที่เก็บของ ไม่มีที่ล็อกนะครับ แต่เปิดได้นะครับ <coughs> เบาะหน้าคนขับสวยนะครับนี่ เบาะหน้าคนขับสวย ไม่ซีเรียสเอาไปใช้งานนะครับผม ราคา 35,000 บาท เปิดดูห้องเครื่องหน่อย เปิดห้องเครื่อง <coughs> นี่นะครับ แผงประตูก็ประมาณนี้นะครับ กระจกมือหมุนนะครับ รุ่นนี้กระจกมือหมุนนะ นี่ลำโพงไม่มีนะครับ ตรงนี้ก็จะมีสนิมนิดนึงนะครับ ราคา 35,000 บาท ใครคิดว่ารถคันนี้ซื้อไปแล้วจะเอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์ ก็ลองพิจารณาดูนะครับผม นี่ ห้องเครื่องนะครับ เครื่องดีเซล พวงมาลัย power เดิมๆนะครับนี่ เครื่อง CD56 รถก็ได้หน้าตาเดิมอยู่นะครับ แต่ก็เก่าตามอายุนะครับผม ไฟหน้าข้างขวานะ ไฟหน้าข้างขวามีแตกนะครับ ตรงนี้นะนี่แตกนิดนึงนะครับ แต่ไฟหน้าเปิดติดได้ปกตินะครับนี่ ข้างซ้ายไม่แตกนะครับ ไฟเลี้ยวมุมก็ไม่แตกนะครับ แบตเตอรี่ใช้งานได้ปกตินะครับ ปั๊มดีเซลเดิมๆนะครับ ไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับนี่ แห้งๆเลย เครื่องก็แห้งๆนะครับ ไม่มีซึมไม่มีเยิ้มนะครับ รถขับทางไกลได้ไม่มีปัญหานะครับผม สตาร์ทเครื่องเลย อยู่ฝั่งนี้อ่ะ นี่นะครับ คอนโซลฝั่งนี้ แผงประตู ราคา 35,000 บาท มีบริการส่งให้เหมือนเดิมนะครับ ใกล้ไกลเราส่งได้หมดนะครับ เบาะคู่หน้า นี่ครับ เบาะสวยนะครับ เบาะคู่หน้าสวยไม่ขาดนะ เบาะด้านหลังก็ สวยนะครับไม่ขาดนะ เอาไปใช้งานกันครับขนข้าวขนของ ไปไร่ไปนาไปสวนเข้าไร่เข้าสวน ขายของตลาดนัด ราคา 35,000 บาทใช้ประโยชน์ ได้คุ้ม แน่นอนครับผมนี่ กระจกไม่แตกนะครับกระจกไม่มีแตกนะ ประตูก็ปิดสนิทนิ่มดีนะครับ นี่ กระจก ไม่มีแตกนะครับกระจกหน้าก็ไม่แตกนะครับหลังคาไม่มีรั่วซึมนะ นี่ฟังเสียงเครื่องนะ เสียงเครื่องนิ่มๆเลย นะครับ เสียงเครื่องนิ่มนะครับ เร่งให้ดู พวงมาลัย power ใช้งานได้ปกตินะครับ พวงมาลัย power ไม่เสียนะใช้งานได้ปกตินะครับราคา 35,000 บาท ใครหารถถูกๆเอาไปใช้งาน ลองชมดูนะครับว่าสภาพนี้พอรับได้ไหม อันนี้เปิดแอร์หรือยัง เปิดแอร์หน่อยเดี๋ยวเปิดแอร์นะครับ แอร์ก็มีลมเย็นนะครับ จะให้ดีก็เติมน้ำยานิดนึงเพราะว่าระบบแอร์ทำงานปกตินะครับ ระบบไดชงไดชาร์จใช้งานได้ปกตินะครับผม ฝากระโปรงก็ประมาณนี้นะครับผม คันนี้มีแต่เล่มนะครับไม่มีชุดโอนแต่ต่อภาษีต่อพรบใช้งานได้ปกตินะครับผม ไม่ผิดกฎหมายนะครับ ไฟหน้านะครับติด ไฟเลี้ยว ไฟฉุกเฉินติดนะครับ ครับราคา 35,000 บาท ประตู นิ่มๆ ปิดฝากระโปรงลงเลย เรามีบริการส่งให้ ทั่วไทยเหมือนเดิมนะครับผม คันนี้ขาย 35,000 นะครับผมขอ ขายราคานี้เลยนะครับ ใครที่คิดว่า ลดราคา 35,000 เหมาะสมหรือว่าเหมาะในการเอาไปใช้งานก็ลองพิจารณาดูนะครับผม นี่นะครับสภาพรถโดยรวม รูปทรงต่างๆก็ยังสวยและดูดีอยู่นะครับ แต่ก็มีรอยขีดข่วน ตามการใช้งานของรถมือสองนะครับผม ไม่ซีเรียสก็เอาไปใช้งานได้ครับราคา 35,000 นี่ครับ ระบบไฟต่างๆก็ติดสมบูรณ์ดีนะครับ ขายตามสภาพนะครับผมไม่ได้เก็บงานอะไรให้นะครับ ใครซีเรียสก็ผ่านก่อนได้เลยนะครับราคานี้ 35,000 บาท เอาไปขนของได้สบายสบายครับไปขายของตลาดนัด ดีกว่าเดิน <laughs> นะดีกว่าเดินครับผม ชอบแล้วทักรักแล้วโทรมาเลยนะครับ ร้านพ่อบุตรอยู่ตรงทางเลี่ยงเมืองขอนแก่นนะครับอยู่ในตัวจังหวัดขอนแก่นนะครับผมจับพิกัด GPS นะครับพ่อบุตรรถบ้านเจอเลยครับ หรือใครจะ ให้เราไปส่งเราก็ส่งได้นะครับทั่วไทย แต่ก่อนส่งต้องมีมัดจำนะครับผมมัดจำก่อนแล้วค่อยไปส่งให้นะครับ ถ้าไม่มัดจำเราไม่ไปส่งนะครับผม ถ้ากลัวเป็นมิจฉาชีพหรือกลัวจะไม่ได้รถ ก็ไม่ต้องโทรนะครับไม่ต้องทักมานะครับผม ร้านเรามีตัวตนชัดเจนนะครับ ชอบแล้วทักรักแล้วโทรมาเลยพ่อบุตรรถบ้านสวัสดีครับผม